สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับเวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือซ้ายนครหจก.กุบกุบสุทธิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนองคายเล็กเมืองศรีมาดร.น็อตมวยไทยพิกัด 127 ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัย CMA Academy พิกัด 127 ปอนด์นะครับและคู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสราวุธสอสุนันท์พิกัด 129 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือขุนศึกอโชคชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนำชัยต่ออิทธิพรพิกัด 100 ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับณเวทีมวยอตก 3 จังหวัดนนทบุรีนะครับเริ่มทำการแข่งขันจริงเวลา 11 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือสายนครหจก.กุบกุบสุทธินะครับหรือว่านายกหนุ่มสารยาหรือว่าจิตสารยานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนองคายเล็กเมืองศรีมาดร.น็อตมวยไทยนะครับหรือว่าลูกนาลายสอสละชีพพิกัด 127 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงซ้ายนครก็เป็นนายโชคจากจังหวัดนครปฐมอายุ 17 ปีเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สก.สุไหงยิมที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีคุณสมจิตคุ้มแว่นนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนที่มวยดีวิถีไทยชก132 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่3นะครับพลอยทวีศักดิ์จรระเวที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก126 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้พลิกแพ้น็อกยกที่3นะครับเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยที่มวยดีวิถีไทยนะครับชก126 ปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวก็ดูเป็นรองดูเสียเปรียบนะครับเมื่อวันที่28 กันยายนที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินหนองคายเล็กนะครับเป็นนายโชคจากจังหวัดหนองคายนะครับอายุ 27 ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นเก๋ากระดูกดีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรชิงชัยที่จังหวัดตราดนะครับก็มีคุณเพชรชิงชัยลูกปากแดงเป็นคนดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่5โลตัสพุ่มพันธ์ม่วงที่มวยดีวิถีไทยชก128 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่3นะครับสลาวุธสอสุนันท์ที่มวยดีวิถีไทยชก129 ปอนด์นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนพยัคฆ์หิรันลูกเมืองเพชรที่มวยดีวิถีไทยชก128 ปอนด์เมื่อวันที่7 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2ไฟแล้วก็สรุปแพ้1ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 176 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 170 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 70 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง 62 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 62-63 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงสายนครก็จะดูดีกว่าในเรื่องของความหนุ่มความสดนะครับได้เปรียบสภาพร่างกายและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่านะครับฝีมือมวยอาวุธมวยวงนอกก็ดูรวดเร็วกว่าด้วยนะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูเป็นรองดูมาทีหลังนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ก็จะดูดีกว่าในเรื่องของชื่อมวยกระดูกมวยนะครับกระดูกดีกว่าเก๋ากว่านะครับแต่ว่าอาวุธมวยวงนอกดูช้ากว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสายนครหจกกุ๊บกุ๊บสุทธินะครับกระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองมาทีหลังนะครับแต่ว่าฝีมือมวยวงนอกอาวุธมวยดูรวดเร็วกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงสายนครหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิครับ คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสายนครหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิครับมาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยนะครับหรือว่าเด็ดดวงเล็กเกียรติเขาน้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัย CMA Academy นะครับหรือว่าเดชเสตู่ CMA Academy นะครับหรือว่าเพชรกฤษดาซอเดียเชียงรายนะครับพิกัด 127 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด็ดดวงเป็นในโชคจากจังหวัดสตูลนะครับอายุ 24 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงนะครับอาวุธตักแรงต้นๆก็ถือว่าอันตรายเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเขาน้อยที่จังหวัดสตูลนะครับใกล้ๆวันชกที่เวทีเมืองกรุงนะครับก็จะขึ้นมาทำหนักต่อที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับมีทนายเสียตูสุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นคนดูแล3ฟอร์มสุดนะครับชนะนอกยกที่4ฟ้าคำรามนุ้ย4มุมเมืองที่มวยดีวิถีไทยชก124 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรสามารถเมืองผาภูมิที่มวยดีวิถีไทยชก123 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้พลิกชนะนอกยกที่3ซ้ายนครหจก กุบกุบสุทธินะครับที่มวยดีวิถีไทยชก127 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา 3 ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ 2 ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ 1 ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยเป็นนักชกจากจังหวัดพิจิตรอายุ 28 ปีเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงเข่าในปั้มตีแทงยัดไส้แรงศอกส่วนอันตรายเก่าก็ดูดีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ CMA Academy ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีคุณวุฒิชัยชาวนานะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนยกนาทีทอธนานัทที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก125 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนอนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก124 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนกุมารดำพุ่มพันม่วงที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก132 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 162 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 167 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 40 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 60 ไฟต์นะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงนะครับ 63-64 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 62-63 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงเด็ดดวงก็จะดูได้เปรียบและดูดีกว่าในเรื่องของอาวุธมวยหนักแรงนะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับแต่ไปปลายนะครับผมดูว่าความหลากหลายของอาวุธนะครับโดยเฉพาะเข่าในมีน้อยกว่านะครับเข่าในดูเป็นรองครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยก็จะดูดีกว่าในเรื่องของกระดูกมวยนะครับและดูดีกว่าในเรื่องของความหลากหลายของอาวุธมวยนะครับเข่าในทำได้ดีกว่านะครับเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธดูเป็นรองนะครับแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัย CMA Academy นะครับลุ้นไปปลายนะครับต้นๆถ้าไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกนับน็อกหลับหล่นเสียอาการก่อนนะครับไปปลายผมดูว่าเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับเข่าในมีเยอะกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินลุ้นไปปลายครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัย CMA Academy ครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับหรือว่าจอห์นระเวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสราวุธสอสุนันท์นะครับหรือว่ายอดศึกนะครับหรือว่าเบนซ์จักรยานมวยไทยพิกัด129 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิอายุ 19 ปีเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่แสงมรกตนะครับมีคุณท็อปประกาศสิทธิ์อามอนันต์เป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่2ยกเมืองไทยดีของพลนะครับที่จังหวัดสงขลาศึกมวยดีวิถีไทยสัญจรชก127 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนจอมเด็ดไสรัตยิมนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก129 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนวันพเด็จแบรนด์เนมลพบุรีที่มวยดีวิถีไทยชก 132 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ 1 ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ 2 ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินสราวุธนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยอายุ 21 ปีเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมปั้มตีเหนียวแน่นขวางแทงแรงบู๊ดุดันและฟอร์มสดเลยนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สุนันท์นะครับที่จังหวัดสุโขทัยมีคุณสุนันท์กลิ่นลูกอินนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนอัตพลทีเด็ด 99 ที่จังหวัดสุโขทัยชก 60 กิโลกรัมหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่3นะครับหนองคายเล็กดร.น็อตมวยไทยนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก 129 ปอนด์นะครับวันนั้นก้ำกึ่งว่าทางด้านสราวุธจะแทงโดนกระจับหรือเปล่านะครับแต่ว่ากรรมการไม่ว่าอะไรนะครับก็เป็นทางด้านสราวุธที่ชนะน็อกทางด้านหนองคายเล็กมานะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับสุวัฒน์เล็กทีเด็ด 99 ที่มวยดีวิถีไทยชก 126 ปอนด์เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 175 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ 172 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 80 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ 40-50 ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 63-64 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 62 กิโลกรัมนะครับคู่นี้พลิกสถิติเคยพบกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมปี 67 นะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยวันนั้นชก 128 ปอนด์นะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็จะดูดีกว่าในเรื่องของหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนะครับอาวุธมวยดูรวดเร็วกว่าอาวุธมวยดูเยอะกว่านะครับวงนอกดูเร็วกว่านะครับและเคยชนะมา1ครั้งนะครับแต่ว่าความหลากหลายนะครับโดยเฉพาะเข่าในนี่ดูเป็นรองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับจับในไล่แขนดูแล้วทำได้ดีกว่านะครับเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับแต่ว่าวงนอกอาวุธดูช้ากว่านะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับผมดูว่าต้นๆนะครับน่าจะออกนำไปก่อนนะครับฝีมือมวยอาวุธมวยดูรวดเร็วกว่านะครับเข้าก่อนน่าจะได้แต่งตัวก่อนนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตน่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับส่วนคู่ที่4นะครับขออนุญาตไม่ออกทัศนะนะครับเนื่องจากว่าไม่เคยเห็นฝีมือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนำชัยต่ออิทธิพรครับขออนุญาตไม่ออกทัศนะครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงซ้ายนครหจกกุบกุบสุทธิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนองคายเล็กเมืองศรีมาด็อกเตอร์น็อตมวยไทยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซ้ายนครหจกกุบกุบสุทธินะครับหนุ่มสดร่างกายดีได้เปรียบสภาพร่างกายได้ใหญ่กว่านะครับฝีมือมวยอาวุธมวยวงนอกรวดเร็วกว่านะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงซ้ายนครหจกกุบกุบสุทธิครับ คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงเด็ดดวงเกียรติเข่าน้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัย CMA Academy คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัย CMA Academy นะครับต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกหลับหล่นเสียอาการมวยไปก่อนนะครับไปปลายนะครับผมดูว่าหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับทำได้ดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินมานะชัย CMA Academy ครับคู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสราวุธสอสุนันท์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับเคยชนะมา1ครั้งนะครับฝีมือมวยอาวุธมวยวงนอกดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับเข้าก่อนมีโอกาสได้แต่งตัวก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ